สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะหญิงจะพาไปชมรถสไตล์สำหรับลุยๆกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 cc นะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นของตัว Sigma 4 ด้วยนะคะ สภาพก็จะสวยแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวหญิงให้ดูในเรื่องของตัวหน้ากระจังก่อน คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนว่า คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสีออกน้ำตาลดำเนาะถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเหลื่อมออกน้ำตาลนิดๆนะคะ นี่เลยค่ะ หน้ากระจังก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2016 นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันก่อนนะคะ แล้วก็พอดีมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านทักเข้ามาว่าอยากให้ลองเปิดฝากระโปรง ฝากระโปรงเครื่องให้ดูตัวเครื่องก่อนนะคะ ก็ตัวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวคันนี้หญิงจะเปิดให้ดูเนาะแต่ว่าหลาย ๆ คันเนี่ยหญิงอาจจะเปิดไม่ครบเนาะถ้าเปิดไม่ครบยังไงสนใจยังไงเพิ่มเติมเนี่ยก็ inbox เข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชม ภายในกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดฝากระโปรงเครื่องกันนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันก่อน คันนี้เนี่ยเป็น เบาะหนังสีออกส้มเนาะหรือว่าเป็นน้ำตาลอ่อนเอ่ย ภายในก็จะหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็น รถเช็คศูนย์ตลอดนะคะ แล้วก็ไมล์แท้เลยที่สำคัญคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อนเนาะ เครื่องก็จะเสียงแบบนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ามีความหรูหรามากภายในตัวรถนะคะ เพราะว่าเบาะหนังเขามาเป็นสไตล์แบบว่าทำตัดกับสีดำเนี่ยคือกลมกลืนมากนะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องนิดนึงเนาะอันนี้ก็คือเป็นที่ปรับในเรื่องของตัว 4 High 4 Low นะคะ แล้วในเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยก็มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยลงเขาระบบการทรงตัวนะคะหน้าปัดก็จะเป็นสไตล์นี้ครบหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ออปชันก็จะมาแบบว่าครบหมดแล้วนะ ใช้งานง่ายระบบเนก็มาครบหมดเลยนะคะพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะได้ยินขออนุญาตให้ดูเลขไมล์นะคะ คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 130,000นะคะ คุณลูกค้ามีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยแวะมาทดลองขับได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยขับดีจริง ๆนะคะ คุณลูกค้าแล้วคันนี้นะคะ ติดสีเดิม ในเรื่องของตัวตะเข็บต่างๆเนี่ยเป็นเดิมทั้งหมดเลยนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันก่อนนะคะ ไปเลย สภาพก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ภายในหรูหราด้วยเบาะสีส้มเนาะส้มอ่อนใช่ไหม สวยแบบนี้เลย ข้างในเนี่ยถ้าให้ดูในเรื่องของตัวหลังคาเนี่ยจะเห็นไหมคะว่าลูกค้าท่านเดิมเนี่ยเขาใช้ดูแลรักษามาก ตัวฝ้าหลังคาเนี่ยไม่มีช้ำไม่มียับเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วแบบตึงสวยมากเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ของเครื่อง 2.8 นะคะ แล้วก็ มีสัญลักษณ์ของตัว Sigma 4 นะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ วันนี้เนี่ยมาเจอหน้าหญิง หญิงจะแจ้งราคาพิเศษอีกเช่นเคยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยค่ะ สภาพรถก็จะสวยแบบนี้เลยเบาะตอนหลังเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะว่าลูกค้าท่านเดิมเนี่ยก็จะห้อยแบบนี้ไว้อยู่เนาะจะได้วางของข้างในเนี่ยได้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ วันนี้เราไปเร็วนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวก่อนไปหญิงขอให้ดูตะเข็บตัวรถนิดนึงนะคะ ให้ดูหัวน็อตดูเม็ดอาร์คนิดนึงว่ารถที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยถึงแม้จะดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้นะคะ เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยเราคัดรถเข้ามาทุกคันนะคะ คุณลูกค้าเรารับประกันเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้ทั้งหมดเลยเนาะ เดี๋ยวดูด้านท้ายเสร็จแล้วไปชมกันด้านหน้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าเกือบลืมไปค่ะ เราจะได้เป็นแม็กลายนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วตอนนี้เนี่ยคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมด้วยยางใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางของ Bridgestone เลย งั้นเดี๋ยวเราไปชมตามคำเรียกร้องนะคะ ก็คือขอชมตัว ด้านหน้านิดนึงนะคะ คือจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าหญิงไม่อยากเปิดให้ดูนะ แต่ด้วยความที่รถหลายๆคันเนี่ย มันต้องใช้กำลังในการเปิดเนาะแล้วหญิงเนี่ยเป็นคน เขาเรียกว่าตัวเล็กปะไม่ค่อยมีแรงก็เลย ไม่ไหวที่จะมายกฝากระโปรงทุกคันนะคะ ก็คันนี้เนี่ยตามจัดให้ตามคำเรียกร้องนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะลองเปิดฝาเครื่องยนต์ให้ดูเนาะงั้นเดี๋ยวลองแพลนกล้องไปตัวเครื่องนิดนึงนะคะ เครื่องคันนี้นะคะ ใหม่สดสะอาดแล้วเสียงเนี่ยเงียบมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ไม่มีรอยของคราบน้ำมันต่างๆเลยนะคะ แล้วในเรื่องของตัวสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ของมอก.แผ่นเพจต่างๆเนี่ยก็คือยังอยู่ครบหมดนะคะ เพราะอย่างที่แจ้งว่ารถที่ร้านเราเนี่ยเดี๋ยวให้รอยไม้กวาดนี่ก็เดิมหมดนะคะ คุณลูกค้าเห็นไหมเอ่ย รถที่ร้านเราเนี่ยดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้นะคะ หายห่วงค่ะ นี่ก็เป็นหัวน็อตเดิมๆหมดเลยนะคะ ตะเข็บเนี่ย ตอนหญิงทำคลิปแรกๆเนี่ยหญิงจะสอนดูตะเข็บเนาะว่าถ้าเป็นรถที่เป็นตะเข็บเดิมเนี่ยเล็บจะจิกลงเห็นไหมคะ เล็บมันจะจิกลงนะคะก็คือมันจะเป็นสไตล์กึ่งแข็งกึ่งนิ่มนะคะแต่ว่ามันจะไม่นิ่มไปเลยถ้านิ่มไปเลยเนี่ยก็คิดไว้ได้เลยว่ารถน่าจะมีการเขาเรียกกันทำตะเข็บขึ้นมาใหม่เนาะแต่คันนี้ก็คือเป็นตะเข็บเดิมเลยนะคะหัวน็อตเดิมรอยเครื่องต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตให้แผ่นตรงใกล้เครื่องนิดนึงนะคะ รอย mark ต่างๆในตัวเครื่องที่มาจากศูนย์เนี่ยอยู่ทุกจุดนะคะคุณลูกค้าถึงบอกว่าซื้อรถที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยหายห่วงเลยรอย mark ของเครื่องไม่ว่าจะเป็นจุดไหนเนี่ยหญิงอยากให้มาดูแบบใกล้ๆมากเลยค่ะอยากให้มาเห็นรถจริงมากๆรอย mark อยู่ทุกจุดเลยนะที่เป็นจุดสีต่างๆตอนที่ออกมาจากทางโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจเนี่ยลองแวะเข้ามาชมได้เลยนะคะวันนี้ ขอจบที่ภาพนี้เนาะพอไม่มีแรงในการยกนะคะเดี๋ยวหญิงจะทำเพื่อคุณลูกค้าของหญิงทุกๆท่านนะคะก็คือเดี๋ยวหญิงจะไปหัดยกเวทก่อนเนาะเพื่อที่หญิงจะได้มายกฝากระโปรงรถของตัว รถทุกคันได้เนาะเพราะว่าที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองของเราเราจะขายเป็นรถ SUV 7 ที่นั่งนะคะเป็นหลักเลยแล้วก็รถคันใหญ่ๆซึ่งมันก็ต้องใช้กำลังนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นของ Fortuner เนี่ยเขาก็จะยังไม่มีตัวโช้คมาให้ใช่ไหมคะแล้วลืมไปว่าตอนนี้นะคะที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองเนี่ยมี Fortuner เกือบ10 คันเลยนะคะคุณลูกค้าใครหารุ่นไหนเนี่ยมีครบทุกรุ่นแน่ๆไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำ TRD นะคะมีให้ครบหมดเลย 2.8 2.4 ขับ 2 ขับ 4 มีครบทุกรุ่นเลยนะคะแล้วก็จะเป็นโฉมตัวนี้หมดเลยเนาะก็คือเป็นตัวโฉมตัวใหม่อยู่นะคะ นี่เลยใครหามาเลือกดูกันได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะซื้อรถที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยปลอดภัยหายห่วงจากเรื่องของโควิดแน่นอนนะคะหากคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถที่ร้าน19โพธิ์ศรีทองของเราได้นะคะและหากคุณลูกค้าไม่สะดวกในการเดินทางเราก็มีบริการในเรื่องของการจัดส่งในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆให้กับคุณลูกค้านะคะและที่สำคัญรอฟังกันอยู่แล้วใช่ไหมคันนี้นะคะหญิงจะเน็ตราคาพิเศษให้เหมือนเดิมนะคะคันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,150,000 บาทนะคะคุณลูกค้าแต่มาเจอหญิงเนี่ยราคานี้หญิงไม่ขายอีกเช่นเคยค่ะคันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าของหญิงเนี่ยหญิงขายเพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าและคุณลูกค้าเครดิตดีนะคะก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะและก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะและสิ่งสุดท้ายแล้ว ห้ามพลาดห้ามลืมเลยนะคะที่จะกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะวันนี้หญิงไปก่อนนะคะบ๊ายบาย